สวัสดีครับ ตอนนี้ Apple เปิดให้ลงทะเบียนติดตั้ง iOS 16 เวอร์ชัน Public Beta สำหรับผู้ใช้ทั่วไปได้ฟรีแล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ แต่ที่สำคัญก่อนที่จะตัดสินใจติดตั้ง iOS 16 เวอร์ชัน Beta มีข้อมูลสั้นๆ แต่สำคัญมากมาบอกกันครับ ตอนนี้ iOS 16 ยังเป็นเวอร์ชัน Beta สำหรับการทดสอบไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะครับ เวอร์ชันเต็มน่าจะมาช่วงปลายปีในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมครับ ดังนั้นการทำงานอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ไม่รองรับทุกแอปนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ แอปยังไม่สามารถใช้งานได้ หรือใช้งานได้ไม่สมบูรณ์บน iOS 16 เวอร์ชัน Beta โดยเฉพาะถ้าเพื่อน ๆ ใช้แอปธนาคารกรุงศรีและ ttb ทั้ง 2 แอปนี้ ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ เวลาแตะเปิดแอป แอปจะเด้งกลับมาที่หน้าจอโฮมไม่สามารถเปิดใช้งานได้ แต่แอปธนาคารอื่น ๆ ในรายการนี้สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ นอกจากนี้ก็มีการรายงานเข้ามาว่า เพื่อนๆ หลายคนที่ใช้แอป LINE ไม่สามารถรับสายเข้ากลุ่มที่เป็นวิดีโอคอลได้ครับ แต่บางคนก็ไม่เจอปัญหานี้ เพื่อนๆ ที่ใช้แอปเหล่านี้ โดยเฉพาะแอปธนาคารข้างต้น ไม่แนะนำให้ติดตั้ง iOS เวอร์ชัน16 Beta ในตอนนี้นะครับ คงต้องรอให้ทางผู้พัฒนาแต่ละแอป แก้ไขปัญหาที่พบ เพื่อให้ใช้งานได้ตามปกติก่อนครับ เพื่อนๆ เจอปัญหาการใช้งานในแอปไหนบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แอปไหนอัปเดตให้ใช้งานได้ตามปกติเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆ ติดตามข้อมูลใหม่ๆ ได้ที่นี่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ